ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรา reroll นะครับ เอาต้องเอาสี่ดาวให้ได้สัก สองตัวแล้ว memory สักอันอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยนี่ไงลุงมาแล้วหนึ่งอัน ปึ๊บ skip เลยก็ได้นะครับ หนึ่งรุ้งคือ
お母様の形見のリボン、
ไลท์นะครับ
どうか見守っていてください。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกม แนว อนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่อีกแล้วนะครับ กับเกม Echo of Mana นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการทั้งเซิร์ฟเวอร์ Global อเมริกาแล้วก็ เอเชียแล้วนะครับผม เกมจะเป็นเกมแนว RPG นะครับ ภาพแบบอนิเมะจากตระกูลซีรีส์ของ Mana เลยนะครับ ตัวละครของซีรีส์มาน่าทั้งหมดมาพร้อมกันเลยนะ ทั้งแองเจล่านะครับไลซ์ดูรันเควินฮอกอาย นะครับ มาเพียบ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงเนาะ อายุ สิบหก ปีขึ้นไปใช่ครับ โอเค อ่าเริ่มมาเราให้เราเลือกเป็นตัวละครของเราก่อนนะครับ เลือกเป็นตัวผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ ภาพตัวละครน่ารักมากเลย อ่าคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เกมนี้มี เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ ตั้งชื่อตัวละคร ก็น่าจะมาในธีมของ
あなたなのですね。
เจ อาร์ พี จี ของซีรีส์มาน่าอยู่แล้วนะครับ
あなたが、あなたが私のマナの剣士。
อ่ะเราสามารถ skip เนื้อเรื่องได้นะครับ ปึ๊บ เพราะว่าถ้าดูทั้งหมดเนี่ยเนื้อเรื่องจะยาวมาก อ่านี่คือระบบการต่อสู้ของเกมนะครับ
行こうか。
อ่าเรามากับฮอกอายเหรอ สไลด์โอ้เป็นกึ่งกึ่ง action RPG นิดนึงนะครับเราต้องสามารถเออเราจะต้องเลือกลากเองนะครับ ขยับเคลื่อนที่ตัวละครอ่าแล้วก็กดเลือกใช้ skill ทางขวานี่นะครับ เป็น ทู ดี Action RPG เนาะ นี่
頑張ってみよう。
อันตีโอ้โหเป็น skill combo ซะด้วย
行くぞ。
เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นพร้อมนะครับ โอ้ เพลงในเกมนี้เร้ามาก ตีรัวๆ
おしまい。
ผ่านด่านไปแล้วอย่างง่ายดาย
やった。ありがとう。オーケー。
ดูไปดูมานี่ภาพก็คล้ายๆของ Dragon Quest เหมือนกันนะ
聞こえますか？
โอเคเดี๋ยวตรงนี้เรา ข้ามไปนะครับไปให้ถึง สุ่มตัวละครกันดีกว่า แล้วก็จะได้แนะนำเรื่องการ reroll นะครับโอ้เจอบอสแฮะ
頑張ってみよう。
นี่เนี่ย Shining
よし。聞こえたよ。
โอ้มี skill อีกอันหนึ่งด้วย summon อะไรออกมา โอ้แต่ว่าโดนบอสปล่อยแสงขนาดนี้เราจะรอดได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ชนะนะครับ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าวฮอกอายสลายไปเลย
機は熟しました。
อ๋อเหมือนเราฝันไปใช่ไหมได้เวลาตื่นของเราแล้ว อ่ะงั้น skip ไป อ่ะจะต้องดาวน์โหลดตอนครั้งแรกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เอ็ม บี เนาะ ก็ไม่น่านานเท่าไหร่แป๊บหนึ่ง ระหว่างโหลดนี้ก็มี ฉากอนิเมะให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะฉากอนิเมะแล้วก็เพลงนี้ให้อารมณ์ ธีมเป็นนักเดินทางนักผจญภัยมากมาย อยากเล่นแล้วสิ อีกแป๊บนึงจะโหลดเสร็จแล้ว อ่ะโอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่ตัวละครของเราต่อ น่าจะฟื้นขึ้นมาใน
ようやくね。
ที่ไหนสักที่นะครับ อ๋อ ใต้ต้น อันนี้คือต้นอะไร คล้ายๆต้นเซไคจุใน Dragon Quest เลย
私私はマナ。
<laughs> ต้นมาน่าใช่ไหม จริงๆแล้วมันคือต้นกาชาปองนั่นเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา skip ตรงนี้นะครับ อยากดูแล้วว่าเขาแจกอะไรบ้าง แล้วก็ระบบสุ่มจะเกลือไหมเอ่ย อ่า เริ่มมานี่ เก็บผลไม้หนึ่งลูก อ่า ปลดล็อก chapter หนึ่งมาแล้วนะครับ เป็นเหมือนว่าเราจะต้องไปรื้อฟื้นความทรงจำในแต่ละส่วนหรือเปล่า อ่า เหมือนเนี่ยพาเข้ามาในช่วงความทรงจำนั้นๆนะครับ ไป skip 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 อ๋อจะมีด่านที่เป็น story อ่าเนื้อเรื่องผสมกับด่านสู้นะครับ อย่างหนึ่งขีดหนึ่งจะเป็นพูดคุยเนาะเป็นเหมือนด่านให้เราเข้าไปดูเหตุการณ์นะครับ แล้วก็อันนี้หนึ่งขีดสองจะเป็น quest ให้เราสู้แหละ นี่สามารถจัดทีมจัด party member ได้นะครับ จะลงได้สามตัวใช่ไหมต่อต่อชุดหนึ่ง ลองจัดดู
誰を連れて行くんだ？
อ่าเริ่มมาก็จะมีตัวระดับ N มาให้เราสองตัวเนาะ
魔法といえば僕
N หรือ R
だろ。
โอ้เพลงอลังการมากนะครับ
行ってきます。
เจอกับเจ้า monster อะไรเนี่ยคล้ายๆกระต่ายเลย ภาพตัวละครน่ารักมากเสียงเพลงก็ปลุกเร้าน่าดูนะครับ ภาษาอังกฤษก็เข้าใจพอได้นะไม่ได้ใช้ศัพท์ยากอะไรมากนะครับ
よろしく。
แล้วก็เสียงภาคญี่ปุ่นครบโอเคอ่าแต่ว่าเท่าที่ดูนี่จะหนักมาทางเป็น เจ อาร์ พี จี เยอะนิดนึงครับเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเยอะเนาะในช่วงต้นๆแล้วก็ระหว่างเดินเกมเนาะแต่ไม่เป็นไร
前な。
skip ได้ครับเพราะว่าถ้าอ่านหมดนี่จะเบื่อซะก่อนนะเอาละได้เวลาลุยแล้ว
行こうか。
นี่กดเปลี่ยนตัว
はあ。行くよ。
頑張るぞ。
นี่แน่ตัวหอกนี่ล่ะโอ้โหระบบ skill อลังการมากนะครับเล่นมันมาก
天の騎士ラフル。
เดี๋ยวนะเรายังบังคับตัวไม่ค่อยคล่องไม่งั้นจะมันกว่านี้ถ้าเล่นในมือถือนี่น่าจะเพลินนะครับแต่นี้ผมเล่นในโปรแกรมจำลองมันก็เลยยังดูฝืนๆขัดๆอยู่เวลาเคลื่อนไหวตัวละครเนาะ
しかしです。マフ。
อ่านี่มันสุ่มกาชานี่นะเริ่มมานี่เดี๋ยวตรงนี้เขาจะให้เราสุ่มฟรีทีหนึ่งเนาะ Harvest นะครับก็ตัวละครจะมาจากทั้งอ่าซีรีส์ Legend of ของมาจากซีรีส์มาน่าทั้งหมดนะครับมีในส่วนของ Legend of Mana Secret of Mana Adventure of Mana แล้วก็ Trails of Mana นะครับอันนี้เป็นภาคล่าสุดเนาะ สำหรับ tier list นะครับ ก็ ยังไม่มีนะครับ <laughs> เกมนี้ไม่มี tier list แต่ว่าเขาแนะนำให้เล่นเป็นตัว ดี พี เอส นะครับ แล้วก็แนะนำว่า ให้หาตัวละครระดับ สี่ ดาวให้ได้สัก สาม ตัวนะครับ เกมนี้ reroll ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสอนไปพร้อมๆกันเลย ได้ตัวชาร์ลอตสามดาว อ่ะจริงๆตรงนี้นี่ สุ่มซ้ำอีกครั้งได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกดดูอ่ะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่การ reroll ที่แท้จริงนะ reroll แท้จริงเดี๋ยวไปข้างนอกนะครับ ต้องไปรับของก่อนนะ อีไป อ๋อ ได้พริม โอเคฮะ
やりました。
น่ารักเอาไว้ก่อน
そうです。
<laughs> อ่านี่ก็คือ login bonus นะครับ เจ็ดวันเนาะ มีตั๋วอะไรเนี่ย ตั๋วการันตีสี่ดาวตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะมีเพชรแล้วก็เหรียญทองนะครับ ทอง ห้าพัน วันแรก
私、待っておりました。
เอาละ ตู้กาชานะครับ ที่เขาแนะนำสำหรับ เจ็ด วันแรกเท่านั้นนะครับ ก็ เป็นแพ็คที่จะได้ ตัวละครสี่ดาวนะครับ น่าจะเป็นแพ็คที่ขายนั่นแหละ โอเค ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับข่าวสาร การ maintenance แล้วก็ การอัปเดตระบบข้อมูลการอัปเดตนะครับ ไปดูของรางวัลที่แจกกัน มาที่หีบสมบัติทางขวานี่เลยนะครับ สิบสอง อันเนี่ย จะกด collect all หรือว่าจะกดค่อยๆดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พริมคือเขาแจกอยู่แล้ว แล้วเราได้มาอีกตัวหนึ่ง เศร้าเลย แล้วก็มี เบเนโวดอน Spirit Icon นะครับ ตัวหนึ่ง เป็นตัวสี่ดาวอยู่ กับ นิดวิทไอคอนนะครับ แล้วก็พวกเพชรเนาะ อ่ะ collect all มา ได้ Spirit Crystal มา หกพันหกร้อย นะครับ ตั๋วกาชา สี่ ดาว หนึ่งใบ ทีนี้ไปสุ่มกันดีกว่า ไปที่หน้า Harvest นะครับ สุ่มหนึ่ง multi นะครับ สิบ ครั้งนะ สิบ ฮาเวดก็ใช้ สองพันเจ็ดร้อย คริสตัลนะครับ ตู้แรกนี่เป็น ดูรันกับไรส์นะ นักรบสาวอเมซอนกับ นักดาบ แล้วก็อีกอันหนึ่งตู้นี้จะเป็น อ๋อ ไอตัวที่เราได้มานั่นเองนะครับ ใช้ตรงนี้ มีอยู่ตู้เดียวนั่นแหละ โอเค เพราะฉะนั้นสุ่มตู้นี้นะครับ เขาบอกว่าการันตีสามดาวในหนึ่งโรเนาะ แต่ว่าเป้าหมายเราคือให้ได้สี่ดาวนะครับ สัก สามตัวสองตัว อยากดู rate จัง อ่า นี่ไง rate สี่ดาวนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีโอกาสจะออกเป็น Memory Gem ด้วยนะครับ อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ในเกมในตู้สุ่มเนี่ย มันจะมีทั้งตัวละครแล้วก็ตัว Memory ความทรงจำนะครับ คล้ายๆการ์ดเอาไว้เสียบ เรียกความทรงจำ มาไปสุ่มเลย มาไหมเอ่ย มันต้องรุ้งบ้างดิ สวิง ทำไมมันไม่ทอง เหมือนที่คนอื่นเขามี <laughs> เซราฟีน่าสามดาว แลนดี้สามดาวนะครับ ก็ตัวสุดท้ายเป็นดูรันอ่าแต่เป็นดูรันสามดาวอ่ะ สิงกระโจ้ย อ่ะสุ่มต่อไปนะครับ เราต้องการสี่ดาวนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรา reroll นะครับ เอาต้องเอาสี่ดาวให้ได้สัก สองตัวแล้ว memory สักอันอะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยนี่ไงลุงมาแล้วหนึ่งอัน ปึ๊บ skip เลยก็ได้นะครับ หนึ่งรุ้งคือ
お母様の形見のリボン、
ไลท์นะครับ
どうか見守っていてください。
เอาไลท์มาทั้งสามดาวสี่ดาวเลย อ่าโอเค เนื่องด้วยเพชรเราหมด เพราะฉะนั้นยังไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ เดี๋ยวไปรีกันดีกว่านะครับ เอาล่ะ ต่อไปก็คือการทำ reroll นะครับ ก็คือรี ลบ ข้อมูลตัวละครที่เราไม่เอาเนาะ อยากจะรี ไอ ดี ใหม่นะครับ ให้เรากดไปที่ มุมขวาบนตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ เลือกไปที่ Title Screen นะครับ กลับไปที่หน้าแรกก่อนเนาะ อ่า ก็จะเข้ามาที่ ฉากตอน ก่อนเริ่มเกมนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ให้กดทางขวาล่างนะครับ ที่เขียนว่า user support นะครับ เข้าไป แล้วก็ กดที่ delete user data นะครับ โอเคครับ สองที เรียบร้อยครับ user data เราจะถูกลบไปเรียบร้อยเนาะ ทีนี้ก็เข้าเกมไปใหม่นะครับ เห็นไหม ไอ ดี เราถูกรีเซ็ตแล้วนะครับ ง่ายไหม ลบ ไอ ดี อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ สร้างตัวละคร แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อ่ะ เราสามารถ skip tutorial ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ คือไม่ต้องไปเล่น tutorial ใหม่อีกรอบ หรือว่าดาวน์โหลดข้อมูลอะไรเพิ่มเนาะ โอเคไปเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะตัดมาตรง Harvest ฟรีหนึ่งนะครับ ตอนแรกสุดเนาะ
さあさ。
ก็สุ่มไปก่อนทีหนึ่ง ฟรึบ คราวนี้เรารู้แล้วตัวน้องผู้หญิงเมื่อกี้มันมีแจก <laughs> อ่า skip ไป โอเค ได้ชิโร่ ชิโร่สามดาว เอามาก่อนไม่เป็นไร โอเค
どうです？
อ่ะ มารับของกันใหม่หมดเลยนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้กดโดนเหรียญทองหรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว มารับที่หีบเหมือนเดิมนะครับ ขอเล็กออมา ก็จะได้ special คิตตันมา หกพันหกร้อย นะครับ เอาไปสุ่มเหมือนเดิม เหมือนเมื่อกี้เลย ถ้าไม่ได้ก็ reroll ไปอีกนะครับ โอเค ไปที่ Harvest อีกรอบหนึ่ง อย่างน้อยต้องได้ไลท์กับดูรันแล้วล่ะ ผมว่า
上段閉じ込みの技を。
ปึ๊บ ไม่มีลุงอีกแล้ว อ่ารอบแรกผมไม่มีลุงอีกแล้วนะครับ อ๋อแต่ว่าได้ตรงนี้มา ความทรงจำเนาะ อีกทีนึง โอ้รอบนี้ไม่มีลุงเลย <laughs> อ่ะ ก็เราก็ไปรีเหมือนเดิมนะครับก็คือกลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ นี่นะกดทางขวาบนนะครับกลับไปที่ Title Screen นะครับแล้วก็ User Data ลบข้อมูลของ User ทิ้งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย อ่ามาสุ่มกันใหม่นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น รีวิวคร่าวๆของตัวเกมนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการ Reset ไอ ดี เนาะ อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมขอเวลาไป สุ่มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์เล่นเกมนี้กันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะจัดทีมตัวละคร แนว RPG นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับตอนนี้ช่องของเราก็เล่นอยู่ มี Destiny Girl นะครับ แล้วก็มีผู้กาโร่นะและเกมนี้ก็อาจจะเอามาเล่นนะดูแล้วน่าสนใจมากเลยโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หรือว่าคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ